วันนี้อยากกินก๋วยจั๊บญวน อยากกินมาหลายมื้อละ ก็เลยสั่ง ลูกชายเพิ่นสั่งข้าวต้ม ส่วนแม่สั่งก๋วยจั๊บญวนมา แล้วมันสิเต็มถ้วย เต็มจานล้นจานบ่นี่ ใส่จาน ลองใส่จานมันซั่นเดะ บ่เคยกินนะร้านนี้ ลองสั่งเบิ่ง เบิ่งว่ามันสิอร่อยบ่ ซิมเบิ่ง อ่า เขาได้จักดาวนะ ได้ สี่จุดเจ็ด ดาวหรือเปล่า บ่ถึงกับห้าดาว ลองซิมเบิ่งก่อนว่า รสชาติได้บ่ แต่ให้เยอะอยู่นะ โอ้ย เต็ม เต็มเลยนี่ เอาเครื่อง ก็ต้องเอาน้ำซุป <laughs> เอาน้ำซุปกับพอได้อยู่ บอกอัน บอกพ่อครัวเฮ็ดให้กินอยู่ว่าอยากกิน บ่ทันได้ซื้ออั่น เส้นมาไว้ให้พ่อครัวเฮ็ดให้กินอยู่จักมื้อ พ่อครัวหัวป่าอยู่บ้าน เฮ็ดหยังก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บ พ่อครัวอยู่บ้านเฮ็ดหยังก็แซ่บ อื้อ เต็ม เต็มจานเลย ให้เยอะอยู่ จักบาท หกสิบเก้าบาท เจ็ดสิบบาท มันหอมผักชี หอมเจียว หอมเชียว แล้วก็จะมีพริก อันนี้น้ำส้ม เออ แปลกอัน เป็นถุงมา จะบ่ค่อยมักเปรี้ยว น้ำซุปออกหวานแล้ว ใส่พริกจักหน่อยให้มันเผ็ด มีรสชาติเผ็ดเผ็ด เป็นพริกเผาอะนะ <coughs> สมัครพริก มาเด้อบัดนี้ อ่า แต่ก่อนน่ะต้มกินอยู่ในต้มเอง แต่ก่อน อุ้ย หลายปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วต้มเอง บ่ได้ต้มกินเอง เฮ็ดกินเองมา มาโดนมากแล้ว ตั้งแต่อยู่ห้องเก่า ย้ายมานี่ห้าปีแล้วบ่ทันได้เฮ็ดกินจักเที่ย แต่ก่อนจะซื้อเส้นก๋วยจั๊บญวนมาต้มเอง เฮ็ดเอง เฮ็ดน้ำซุปเอง เฮ็ดหมูยอ ใส่กระดูกหมู หมูบด มีหมูบด มีเลือดบ้านนี่ อ่า เขาบ่มักกินเลือดหมู เลือดหมู เลือด เอ้ย เลือดไก่ เลือด เขาบ่ค่อยมักกินเลือด บ้าน อืม เผ็ดเลย เปรี้ยว โอเค กะบ่ถึงกับว่าแซ่บ ก็พอกินได้ บ่ถึงกับว่าอร่อย น้ำซุปเขาจะบ่ บ่นัวปานใดอะ แต่ก็พอกินได้ อืม เครื่องปรุงเหลือ เก็บไว้ อ่ะ โซ่ยบัดเนี่ย กระดูกหมู ไม่กินข้าว ไม่กินข้าวกระดูก ใส่พริกเผ็ดเลยบัด อืม ลืมถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปเนี่ย จักรูป ใช่ไหม <laughs> อืม <laughs> ถ่ายรูปด้วยเนี่ย เมื่อกี้ถ่ายรูปด้วยเนี่ย <laughs> เบิ่งหนังจีน ไม่จบสักทีเรื่องเนี่ย บ่ค่อยม่วนปานใด เพราะเรื่อง หนึ่งมาเปิดเขาซักไอ้เรื่องหนึ่งมา ตอนมาทีละตอนมื้อละตอนสองตอนมาก็จะไปเบิ่ง ยามคืนมาก็ไปเบิ่งอั่น นอนเบิ่งดาวแท็ก เขาบ่พากย์มันบ่มีพากย์ นอนเบิ่งบ่จบพอตอนดอก นอนได้เบิ่งครึ่งหนึ่งก็หลับแล้ว หมูไม่กิน ไม่กินข้าว บ่สุก ไม่นานไปถึงห้าดาว หมูไม่กินข้าว แต่ก็ถือว่ากินได้อยู่ ก็บ่ถึงกับอร่อย ถึงกับแซ่บ